สถานการณ์ความรักคนโสดและความรักคนแอบชอบกันแต่รู้จักกันจะเป็นอย่างไรนะคะ ในอีก 36 ชั่วโมงนี้นะคะ วันนี้มาพบกับแม่witchwishกันอีกแล้วนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีโอกาสตรง 40% หากคุณอยู่ในสถานะโสดและแอบชอบนะคะ หรือโสดอย่างเดียวแอบชอบอย่างเดียวก็ได้นะการอ่านของแม่เป็นการอ่านแบบ timeless นะคะ คลิปนี้นะ คุณผ่านมาเจอคลิปนี้วันไหนนะคะ นับไปตั้งแต่วันนั้นนะคะ จนถึง 36 ชั่วโมง นี่คือเหตุการณ์ของคุณค่ะนะคะ มีโอกาสตรง 40% ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้มีโอกาสตรง 80 นะจ๊ะ นับแบบไทยนะ คนเกิด 66 26 นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 9 19 29 นะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ 66 26 ค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะ 33 23 30 31 นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 66 26 นะคะ คนเกิดลัคนาราศีเมถุนจ้า ถ้าเกิดใครนะคะ ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์บอกด้วยนะว่าเราลัคนาราศีอะไรนะ เพื่อที่จะ make sure นะคะว่า อันนี้คือดวงของคุณหรือเปล่านะคะ มาต้อนรับคนโสดดีกว่านะคะว่าโสดๆเนี่ยสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยค่ะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะQueen of Swords ขึ้นมานะคะ Ten of Coins ค่ะ แล้วก็ The Star นะคะ ต่อมานะคะได้ The World ค่ะ และใบสุดท้ายได้ Nine of Wands นะ เลื่อนมาตรงกลางนิดนึงนะคะ อยากจะบอกเลยว่าคนโสดนะคะ มีโอกาสนะคะ จะเจอใครสักคนค่ะ ที่เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี แต่เขาคนนี้เป็นคนที่ดูดุ เป็นคนที่ดูเข้มงวด เป็นคนที่อยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในกรอบอยู่ตลอดเลยนะ แต่เขาก็มีความย้อนแย้งนิดนึงนะคะ ที่ชอบไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั่นเองนะคะ คุณจะพบคนนี้นะคะ ในสถานที่ที่คุณชอบไปนะคะ อย่างเช่นร้านกาแฟนะคะ คาเฟ่นะคะ ร้านอาหารนะคะ ร้านตอนกลางคืน ร้านตอนกลางวันได้หมด แต่ว่าเป็นร้านประจำที่คุณไปมากกว่า 5 ครั้งแล้วนะคะ คุณจะเจอบุคคลคนนี้ที่นั่นนั่นแหละนะคะ สามารถสานสัมพันธ์ได้ไหมคะ สามารถที่จะสานสัมพันธ์กันได้ค่ะ ตัวเขาจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ ในรูปแบบเพื่อนพี่น้องนะคะมีมิตรไมตรีที่ดีค่ะ ส่วนในกรณีคนแอบชอบนะคะ เขาคนนี้ของคุณจะเปิดทางให้คุณเข้าไปคุยกับเขาได้มากขึ้นนะคะ ขอแค่คุณใจกล้ากว่านี้นิดนึงนะคะ คุณจะได้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจะได้พัฒนากับเขานะคะ แต่ไม่ต้องเข้าไปจีบเขาแรงค่ะ อาศัยความน่ารักมุ้งมิ้งของคุณนะคะ เข้าไปนะคะ ขอความช่วยเหลือเขาก็ได้ค่ะ ตัวเขาเองนะคะ ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือคุณนั่นเองนะ และคุณกับเขานะคะ จะใช้เวลาร่วมกันนะคะ มีความสุขค่ะ แต่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปแบบช้าๆ แบบเป็นกันเองนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์นั่นเองจบกันไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ ใครจะเรียนดูดวงก็กดที่หน้าแม่เหมือนกันจ้า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ในอีก 36 ชั่วโมง ในสถานะคนคุยกันสถานะคลุมเครือ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเรียกกันไม่ถูกเลยนะคะ สถานะนี้นะคะเป็นของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ไปต่อกับแม่วิชวิตนะคะ มีโอกาสที่จะตรงประมาณ 40% แต่ถ้าคุณมีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามแบบไทยนะคะ จะมีโอกาสตรง 80% ได้แก่คนเกิดวันที่ 33 23 30 31 นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ คนเกิดวันที่ 11 21 31 นะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดวันที่ 99 29 นะคะ ลัคนาราศีกันค่ะ 33 23 30 31 ค่ะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 1 นะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีเมถุนนะคะ 66 26 นั่นเอง หากใช่นะไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะคะ ใครก็ตามนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เช็คดวงนะคะ กับแม่วิชวิตได้นะคะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ แล้วคุณจะมาเจอที่ไบโอนะคะ จะมีรายละเอียดนะว่าคุณต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะจองได้นะ ส่วนแบบโทรนะคะ อาจจะช้ากว่าแบบพิมพ์นะคะ แบบพิมพ์จะได้เร็วกว่าจ้า มาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาคนนี้เนี่ย รู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ตอนนี้นะ The Wheel of Fortune ขึ้นใบแรกนะคะ ใบที่2ได้ The Devil นะคะ ใบที่3ได้ King of Coins นะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ King of Coins แล้วต่อมานะคะ ได้ Four Wands ค่ะ และใบสุดท้ายได้ Knight of Swords นะคะ บุคคลคนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุณกับเขารู้จักกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ บางคนนะคะ เจอกันในช่วงเดือนมกรา บางคนเจอกันในช่วงพฤษภาคมนะคะ หรือบางคนนะคะ เจอกันตั้งแต่แบบเดือนสิงหาเมษาแล้วนะคะ เมษาสิงหาอะไรประมาณนี้นะคะ คุณและเขาเนี่ยเหมือนมีพลังอำนาจนะคะ ดึงดูดใจซึ่งกันและกันสูงมากๆเลย บางคู่บางคนนะคะ มีสิ่งที่ชอบเหมือนกัน มีงานอดิเรกเหมือนกันนะคะ หรือว่ามีสิ่งที่กิจกรรมที่คุณกับเขาทำเนี่ย มันช่างลิงก์กันนะคะ หรือว่าชอบอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนประมาณว่าเซ็กซี่ซู่ซ่านะคะ คล้ายๆกันนั่นเองนะ อาจจะมีการเจอกันนะคะ ในงานคอนเสิร์ต เจอกันใน Pub and Restaurant นะคะ หรือว่าร้านตอนช่วงกลางคืนอะไรแบบนี้นะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เซ็กซี่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ สายตาเขานะคะ คิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไวไฟนะคะ เป็นคนที่ร้อนแรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนชอบเยอะ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้ค่ะ และบางครั้งอ่ะคุณเองนะคะ อาจจะมีอาการแบบนอนไม่หลับในช่วงเวลากลางคืน สะดุ้งตื่นขึ้นมาบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ คือช่วงเวลาที่เขาเริ่มที่จะคิดถึงคุณ คุณกับเขาอ่ะเหมือนมีแบบจิตที่สื่อถึงกันได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยเป็นญาณทิพย์อะไรแบบนี้นะ เหมือนประมาณว่าถ้าเขาคิดถึงคุณมากๆ คุณก็มักจะคิดถึงเขามากๆเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นใจของเราทั้งคู่ตรงกันค่ะ เขาชอบคุณมากนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหลงไหลคุณเลยค่ะ ตีเป็นความหลงไหลเนี่ยให้อยู่ที่ 90% เลยนะ จนแบบไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องของคุณได้ ความรู้สึกแปลกประหลาดจนเขาอะเอาเรื่องนี้ไปถามเพื่อนหรือคนรอบตัวนะ คนรอบตัวก็เหมือนประมาณว่า อาจจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาตรงกับสเปคของเขาไง เขาเลยไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้นะคะ ในการทำงานนะคะ ตอนที่เขาออกไปข้างนอกเนี่ย เขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดนะคะ อยากเจอ แต่ด้วยความที่เขาอะวางฟอร์มดีนะคะ เขาไม่อยากจะให้คุณรู้เลยว่าเขาคิดยังไงกับคุณอะ ก็เลยจะทำตัวนิ่งๆหน่อยนะ อ่ะ แล้วเราจะมาดูสถานการณ์บ้างนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ใน 36 ชั่วโมงนี้นะคะ ใครอยากจะอ่านไพ่ได้แบบนี้นะคะ เรียนเพื่อที่จะเจาะใจนะคะ คนที่คุณชอบ หรือว่าเรียนเพื่อที่จะสร้างอาชีพเสริมรายได้เสริม สามารถที่จะมาทำแบบทดสอบกันก่อนได้นะคะ ถ้าทำแบบทดสอบแล้วมีเกณฑ์นะคะ ผ่านนะคะ คือคุณจะไม่ได้เครียดเกินไป สามารถที่จะเรียนเป็นหมอดูได้ แต่ถ้าเครียดไปแม่จะไม่ได้รับสอนนะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รายละเอียดการเรียนนะคะ กดที่หน้าแม่เช่นเดียวกันนะคะ ไปเจอไบโอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณก็อ่านดูนะคะ ว่ามาจองอย่างไรนะ สถานการณ์เป็นอย่างไร ไหนขอดูหน่อยค่ะ โอเค Five of Cups Five of Coins Seven of Coins The Sun แล้วก็ Justice นะคะ บอกเลยว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าใน 36 ชั่วโมงนี้เนี่ย คุณมีความรู้สึกคิดเยอะคิดมากนะคะ เนื่องจากเขาคนนี้ของคุณเนี่ย มาหายๆนะคะ เหมือนจะทอดทิ้งคุณเลยอ่ะ เหมือนไม่ได้สนใจคุณเลย แต่บอกได้เลยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ปลายเดือนนะ แล้วตัวเขาอ่ะมีหลายเรื่องนะคะ ที่จะต้องจัดการก่อน และบอกได้เลยว่าประมาณแบบอีก 12 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ตัวเขานะคะจะเรียบเคลียร์ทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะมาติดต่อคุณ คุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับเขาอ่ะ คือเขาอ่ะไม่สามารถหยุดคุยกับคุณได้นะคะ ช่วงเวลาที่เขาหายไปไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะทอดทิ้ง แต่เพราะว่างานมันรัดตัวจริงๆ หรือมีเรื่องอะไรที่มันฉุกละหุกกระทันหันนะคะ ทำให้เขาอ่ะจำเป็นจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์นั้นก่อน หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้แบบไม่สบายตัวนะคะ จน ตอบคุณได้ช้านะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ใช้ความอดทนค่ะ แล้วไพ่อยากจะบอกเขาว่าไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ความรู้สึกที่คุณมีกับเขาอ่ะเขาก็มีความรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณ คนคนนี้ไม่ได้มาเพื่อมาหลอกคุณค่ะ สถานการณ์อาจจะดูนิ่งบ้างนะคะ ในช่วง 12 ชั่วโมงแรกนะคะ ส่วน 12 ชั่วโมงตรงกลางๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะติดต่อคุณดีแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนแบบพอใกล้จะครบ 36 ชั่วโมงนะคะ คุณจะสมหวังดั่งใจนะคะ หากคุณรอคอยคำตอบให้เขาติดต่อมา หากคุณชวนการออกไปเที่ยวนะคะ คุณจะได้ไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ใครอยากจะขอพรกับเทียนนะคะ เพื่อความสำเร็จนะคะ ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ในคลิปถัดไปตรงนี้ค่ะ 2 วินาที